สวัสดีครับ ผมพอยเองนะครับ เป็นที่ปรึกษาด้านสุขภาพจิต ชีวิตหลังความตาย การเวียนว่ายตายเกิด มีจริงหรือไม่ แน่นอนบ้านเราสังคมไทยเมืองพุทธมักพูดถึงเรื่องเหล่านี้กันบ่อยๆ และมีความเชื่อในประเด็นนี้ที่เรามักคุ้นเคยเคยชินกัน เพราะได้ยินกันมาตั้งแต่วัยเด็ก แต่ในประเทศตะวันตก ซึ่งมักไม่เชื่อในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด กลับมีการทำงานวิจัยในประเด็นนี้อย่างจริงจัง อย่างเป็นระบบยาวนานเกิน ห้าสิบ ปี ริเริ่มและเริ่มต้นโดย ดอกเตอร์อีน สตีเวนสัน ซึ่งท่านปัจจุบันได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่ท่านในยุคนั้นเกิน ห้าสิบ ปีมาแล้ว ซึ่งเป็นประธานฝ่ายหรือคณะจิตเวชของมหาวิทยาลัยเวอร์จิเนีย สหรัฐอเมริกา ได้ศึกษาในประเด็นนี้ เจาะจงไปในประเด็นของเคสที่มีเด็กๆที่อ้างว่าสามารถระลึกชาติได้ หรือมีความทรงจำเกี่ยวกับชาติก่อน ปัจจุบันยังคงมีการทำงานวิจัยในประเด็นนี้ต่อนะครับ ตอนนี้นำโดย ดอกเตอร์จิม ทักเกอร์ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการของ Division of Perceptual Studies ใน University of Virginia การทำงานวิจัยนี้เป็นงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่เป็นระบบเป็นระเบียบและมีมาตรฐานในการเก็บชิ้นข้อมูลที่สูงมาก กล่าวคือไม่ได้ไปเก็บมั่วๆ ไม่ได้ไปอยู่ดีฟังว่าใครอ้างสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้น เขามีวิธีในการยืนยันและพิสูจน์ว่าสิ่งที่เด็กคนคนหนึ่งอ้างเนี่ยมาจากคำพูดของเขาจริงนะ และไม่มีอิทธิพลจากคนรอบข้างรอบตัวเช่นผู้ใหญ่พ่อแม่ที่ต้องการกุสร้างเรื่องปลอมขึ้นมาเพราะอยากดังหรือได้ได้รับความสนใจเป็นต้น ปัจจุบันมีเคสที่เก็บข้อมูลมาเกิน สองพันห้าร้อย เคส โดย ดอกเตอร์อีน สตีเวนสันท่านเองก็ศึกษาเป็นร้อยๆเคส และเก็บข้อมูลจากทุกทวีปทั่วโลกยกเว้นแอนตาร์กติกา ดังนั้นไม่สามารถพูดได้อีกต่อไปว่า โอ้ย เป็นงานวิจัยที่มีอคติทางการ sampling data หรือทางการเก็บข้อมูล เพราะหากพูดถึงเคสจากประเทศตะวันออก เช่นอินเดีย มันไม่แฟร์ มันไม่ยุติธรรม เพราะประเทศเหล่านี้มีความเชื่อในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดอยู่แล้ว ปรากฏว่าเคสที่เด็ดสุด กลับกลายเป็นเคสจากสหรัฐอเมริกา จากครอบครัวหนึ่งครอบครัว ซึ่งพ่อแม่ของเด็กคนนี้ ซึ่งผมจะพูดถึง เป็นคนที่นับถือศาสนาคริสต์และไม่เชื่อในการเวียนว่ายตายเกิดนะครับ ดังนั้นมั่นใจได้เลยว่า Empirical Research ชิ้นนี้ งานวิจัยเชิงประจักษ์ชิ้นนี้มีมาตรฐานสูงแน่ จริงๆ ทาง University of Virginia ทำคลิปพูดถึงประเด็นนี้เองนะครับ ซึ่งสามารถหาชมได้บน YouTube เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้บน description box ในคลิป Khonphob วันนี้บนช่อง YouTube ของ Khonphob แล้วกันนะครับ เผื่อท่านใดสนใจ แต่ผมได้สรุปใจความสำคัญ และเรื่องเด็ดๆ มาแชร์กันในวันนี้นะครับ โอเค ลุยเลย อย่างที่บอกปัจจุบันเก็บมาเกิน สองพันห้าร้อย เคสแล้ว และเคสมักจะเป็นการเล่าจากเด็กที่อายุน้อย สอง สาม สี่ ขวบ ที่อ้างว่าเขามีความทรงจำเกี่ยวกับชาติก่อนหรือระลึกชาติได้ และเมื่อไปศึกษาหรือไป study สิ่งที่เด็กเหล่านั้นพูด หลายๆเคสมักพบจริงว่ามีการบันทึกว่าบุคคลที่เขาอ้างเนี่ยเคยมีตัวมีตนจริงๆนะ และวิธีการตายสอดคล้องกับสิ่งที่เด็กอ้าง สิ่งที่เด็กพูด เด็กมักมีลักษณะนิสัย พฤติกรรม หรือความรู้สึกนึกคิดที่สอดคล้องกับคนที่เขาพูดถึงในชาติก่อนด้วยซ้ำ และวิธีการตายในหลายๆเคสประมาณสักเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มักเป็นการตายกระทันหันที่อาจจะเกิดจากอุบัติเหตุ การฆ่ากัน การออกสู้รบสนามรบ หรือการฆ่าตัวตาย ที่น่าสนใจมีเคสอย่างเช่น เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่อ้างว่าในชาติที่แล้ว เขาโดนฆ่า และตอนที่กำลังโดนฆ่าผู้ร้ายตัดนิ้วเขาทิ้ง ปรากฏว่าเด็กคนนี้เกิดมาพิการทางมือ ดังที่รูปปรากฏ หรืออีกเคสหนึ่งที่เด็กอ้างว่าชาติที่แล้ว เขาทำงานกับเครื่องตัดอาหารเพื่อเลี้ยงป้อนสัตว์ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุไม้มือขาด ก็ในทางคล้ายกัน เกิดมามีเป็นพิการตั้งแต่เกิดที่สอดคล้องกับสิ่งที่เขาอ้าง หรือมีหลายเคสที่อ้างว่าเคยโดนยิงหรือตายจากอุบัติเหตุหรือตายจากการสู้รบสู้ยิงกัน และพูดถึงว่าโดนยิงตำแหน่งไหนที่ไหน และปรากฏว่ามีปานหรือมีรอยบนผิวหนัง หรือมีจุดพิการในร่างกายเช่น หน้าฝั่งขวาที่แหว่ง หูที่แหว่งที่สอดคล้องกับสิ่งที่เด็กอ้าง และมีอย่างน้อย สิบแปด เคส ที่พูดละเอียดแม่นยำว่าในการที่เขาตายในชาติก่อน โดนยิงและวิถีกระสุนหรือแผลทางช่องเข้าและช่องออกของกระสุนนั้นแมทช์กับปานหรือบาดแผล birth defect หรือการที่เขาเกิดมาพิการตำแหน่งนั้นจริงๆนะครับ แต่เคสเด็ดคือเดคือเคสที่อเมริกา เคสของน้องเจมส์ไลนินเจอร์นะครับ ซึ่งพ่อแม่ของน้องคนนี้ เป็นชาวคริสต์นับถือศาสนาคริสต์และไม่เชื่อในการเวียนว่ายตายเกิดโดยเฉพาะคุณพ่อเขา ปรากฏว่าเมื่อเจมส์อายุสองขวบ อยู่ดีๆเริ่มฝันร้าย เตะเตียงใหญ่ฝันร้ายว่าเครื่องบินตกไฟไหม้ไฟลุกจมน้ำตาย เออพ่อก็งงแปลก ซึ่งเด็กคนนี้แค่สองขวบเองแน่นอนในชีวิตคงไม่ได้เจอประสบการณ์ทรมาหรือทารุณหรือโหดร้ายในชาตินี้ที่ที่จะอธิบายฝันร้ายอันนี้ได้ และในช่วงวัยสองขวบเมื่อน้องเจมส์มีเครื่องเล่นเรื่องเครื่องบินเล็กๆน้อยๆชอบวิ่งเล่นแล้วก็เอาเครื่องบินเนี่ยไปทุบโต๊ะกาแฟ แล้วพูดว่าเครื่องบินฉันโดนยิง ไฟลุกไฟไหม้จมน้ำตาย สิ่งที่แปลกคือเมื่อน้องเจมส์อายุสองปีสี่เดือน อ้างว่า เขาได้บินเครื่องบินคอแซร์ออกจากเรือลำหนึ่งที่ชื่อว่านาโทมา ในวัยอายุสองขวบหกเดือนคุณพ่อน้องเจมส์วันดีคืนดีซื้อหนังสือเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองที่เรียกว่า Battle of Iwo Jima คือสู้รบกันตรงเกาะ Iwo Jima กับฝ่ายญี่ปุ่น เพราะมีเจตนาจะให้เป็นรางวัลหรือของขวัญคริสต์มาสกับคุณพ่อของเขาเองซึ่งเป็นปู่ของเจมส์ พ่อของเจมส์ก็อ่านหนังสือเล่มนี้อยู่ วันดีคืนดีพอน้องเจมส์เห็นว่าพ่อนั่งอ่านหนังสืออยู่ก็มานั่งตักเล่นกับคุณพ่ออ่านไปอ่านมาเปลี่ยนหน้าไปเปลี่ยนหน้ามาเจอรูปเกาะรูปหนึ่งน้องเจมส์บอกนี่ไงนี่ไงนี่ไงเครื่องบินหนูตกที่นี่ โดนยิงตรงใจกลางอ่า engine room หรือห้องเครื่องเครื่องบินตกลุกเป็นไฟจมน้ำ พ่อก็อึ้งใหญ่เริ่มคิดแล้วเฮ้ยหรือนี่คือลูกข้าพเจ้าระลึกถึงชาติก่อนได้จริง อย่างที่บอกนะครับน้องเจมส์มักพูดถึงเครื่องบินที่เรียกว่า Corsair Corsair เป็นลำเครื่องบินที่ไม่มีคนปกติรู้จักกันเพราะผลิตเฉพาะในยุคสงครามใช้ในการทหารของฝ่ายสหรัฐเท่านั้น ปรากฏว่าพอไป ศึกษาต่อ กลับกลายเป็น Khonphob ว่าในยุคนั้นมีการสู้รบที่ ไอ โอ จี มาจริง และมีเรือที่เป็น ยู เอส เอส United States Ship คือเรือรบหรือ Aircraft Carrier ของฝ่ายสหรัฐที่มี หลายๆลำเครื่องบินคอสแอร์ใช้สู้รบกันและมีการสู้รบกับฝ่ายญี่ปุ่นที่เกาะไอโอจีมาจริง และปรากฏว่าเมื่อศึกษากลับไปพบเจอว่าในการสู้รบครั้งนั้นมีฝ่ายสหรัฐที่เสียชีวิตเพียงผู้เดียวซึ่งเป็นนักบินที่ขับเครื่องบินหนึ่งเครื่องแต่ตอนนั้นไม่ใช่เครื่องบินคอสแอร์นะฮะเป็นอีกเครื่องหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็มีรายงานของอ่า witness หรือพยานที่เห็นว่ามีการที่เหตุการณ์ที่เครื่องบินฝ่ายสหรัฐ โดนยิงจริงๆใจกลางห้องเครื่องเครื่องบินแล่นตกไฟไหม้ไฟลุกและจมน้ำตายจริง นอกจากนี้น้องเจมส์ยังอ้างอีกหลายสิ่งหลายอย่างเช่นเขาอ้างว่าเขาบินจากเรือที่ชื่อว่าเนโทมาใช่ไหมครับซึ่งไป Khonphob ว่าเรือนั้นน่ะเรือรบของสหรัฐชื่อนาโทมาเบย์จริงๆแล้วในวันนั้นมีนักบินจากสหรัฐซึ่งเสียชีวิตเพียงผู้เดียวซึ่งคนนั้นชื่อเจมส์ฮิวสตัน แล้วน้องเจมส์เจมส์ไลนิงเกอร์เนี่ยมักวาดรูปเครื่องบินตลอดเวลาแล้วมักวาดรูปว่าโดนยิงตรงใจกลางลำใจกลางเครื่อง และเขียนเซ็นลายเซ็นตัวเองว่าเป็นเจมส์สามเจมส์คนที่สามเจมส์ฮิวสตันชื่อว่าเจมส์จูเนียร์จูเนียร์ในทางอเมริกาคือหมายถึงคนที่สองนะครับดังนั้นเจมส์ก็คือคนที่สาม และอ้างว่ามีเพื่อนคนหนึ่งชื่อแจ็คลาสันปรากฏว่าเมื่อไปดูการบันทึกข้อมูลในการสู้รบครั้งนั้นปรากฏว่ามีนักบินคนหนึ่งจริงๆที่ชื่อว่าแจ็คลาสันจริงซึ่งเขาเป็นนักบินของเครื่องบินที่ปฏิบัติการ คู่ๆข้างๆเจมส์ เจมส์ฮิวสตัน นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าอึ้งจริงๆครับเพราะ น้องเจมส์ได้อธิบายอย่างรายละเอียดและข้อมูลแต่ละชิ้น match กับข้อมูลทางประวัติศาสตร์ได้อย่างแม่นยำนอกจากนี้สิ่งที่น่าสนใจน้องเจมส์เองก็ยังอ้างถึงชีวิตครอบครัวในชาติก่อนซึ่งน่าจะหมายถึงเจมส์ฮิวสตันนักบินของสหรัฐของฝ่ายทหารสหรัฐซึ่ง ถูกยิงและตายที่อีโวจิมาแต่นักวิจัย ทีมนี้ ใช้มาตรฐานกฎเกณฑ์มาตรฐานที่สูงมากๆและไม่ถือว่าสิ่งนั้นสามารถใช้มาเป็นหลักฐานอ้างอิงได้เพราะเขาไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าน้องเจมส์พูดสิ่งนี้ ด้วยตนเองจริงๆก่อนที่ครอบครัวเขาจะไปพบเจอข้อมูลเกี่ยวกับเจมส์ฮิวสตันเห็นไหมครับว่ามาตรฐานในการเก็บข้อมูลค่อนข้างสูง เนี่ยแหละครับเรื่องเหล่านี้และมีหลายเคสเยอะแยะมากมายที่อ้างถึงชาติก่อน ที่อ้างว่ามีความทรงจำเกี่ยวกับชาติที่แล้วระลึกชาติได้ และมีข้อมูลที่บันทึกทางประวัติศาสตร์จริงๆไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการลงหนังสือพิมพ์ของข่าวสารหรือข้อมูลบันทึกเชิงประวัติศาสตร์หรือข้อมูลจากญาติพี่น้องครอบครัวคนคนนั้นที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน ชาติก่อนมีจริงไหมการเวียนว่ายตายเกิดมีจริงหรือเปล่าแล้วแต่คุณพิจารณาตัดสินใจแต่ผมว่าเป็นงานวิจัยที่น่าสนใจมากๆและทางแวดวงวิชาการวิทยาศาสตร์ควรศึกษาอย่างจริงจังต่อไป คลิปอาทิตย์หน้าจะพูดถึงเรื่องนี้ต่อนะครับและพูดถึงประสบการณ์ใกล้ตายหรือที่เรียกว่า near death experience ว่าคนที่เคยมีประสบการณ์เฉียดตายใกล้ตายแล้วเขามีประสบการณ์พิเศษอะไรบ้างแล้วทำไมถึงกลับมามีความเชื่อในโลกของจิตวิญญาณและชาติหน้ามากกว่าเดิมด้วยซ้ำ แล้วคราวหน้าพบกันคลิปวันเสาร์หน้าตอนที่สองสวัสดีครับ